จริงๆฟิวก็เข้าใจว่า เอ้ย หรือว่ามันจะเหมือนนิเทศภาคไทยหรือเปล่า ที่แบบสายการแสดงสายแบบหนังสายอะไรอย่างงี้จ๋าๆเลย คือเริ่ม research เกี่ยวกับ Com Art มากขึ้นว่าเป็นคณะนี้สอนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนได้รู้ว่า เออ เขาเน้นไปทางด้านการจัดการการสื่อสารมากกว่าแบบ performing art แต่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับ goal ของฟิวในอนาคตที่อยากจะทำแบบแบรนด์เป็นของตัวเอง portfolio กับ interview สำคัญมากๆนะคะ รุ่นฟิวอะก็จะมีคนที่คะแนนได้สูง แต่ว่าคือพอร์ตอาจจะไม่ตรงโจทย์กับที่คณะต้องการ แต่ว่าคะแนน เอส เอ ที ก็สำคัญเหมือนกันนะคะกับ ไอ เอลส์ อีกอย่างหนึ่งที่ห้ามขาดเลยก็คือการรู้จักคณะให้ดีที่สุด ตอนแรกก่อนที่จะเรียนคือกังวลมาก เพราะว่าตั้งแต่เรียนพี่สอนพี่สอนมายังไม่เคยเรียนรวมคนอื่นเลย ไม่เคยเห็นหน้าใครเลยแบบ แต่พอได้เรียนไปแล้วเอ้ยมันชิลกว่าที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่ๆด้วยความที่เขาเป็นคนที่ open minded มากๆ แล้วเขาก็ nice มากๆ แบบใจดีมาก มันดีตรงที่เราได้รู้ perspective ของแต่ละคน ก็เหมือนเราจะได้รับความเห็นรับไอเดียใหม่ๆ มากขึ้นที่บางทีเราอาจจะไม่ได้คิด ซึ่งคำถามค่อนข้างตรงกับที่ม็อบกับพี่สอนเอาไว้ เปิดแบบเปิดเมลมา แล้วตกใจมากตอนแรก เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ไม่เหมือนที่เราคิดเอาไว้ว่ามันต้องขึ้นมาคำแรกว่า congratulation อะ มันไม่ใช่เป็นแบบ dear dear something อะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าคือคือแบบก็ตั้งสติแล้วก็แบบใจเย็นก่อนใจเย็น ตอนแรกใจแป้วไปแล้วว่าไม่ติดเหรอวะ เขาจะบอกเฉยๆหรือเปล่า see you in the next round คือเราไม่อยากไปเจอเขาแล้วนึกออกปะแล้วก็เลยแบบใจเย็นใจเย็น สวัสดีค่ะ ชื่อฟิวนะคะ ก็เพิ่งจบจากโรงเรียน อาร์ ไอ เอส หรือว่าร่วมฤดี International School นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาคอินเตอร์นะคะ หรือว่าทุกคนอาจจะรู้จักกันในชื่อ CommArts ค่ะก็สำหรับ background ว่าทำไมถึงเลือกคณะนี้ จริงๆ ตอนเด็กๆฟิวเป็นคนที่แบบเรียนการแสดงแล้วก็เรียนเต้นมาเยอะมากๆ ก็เลยทำให้ตอนเด็กๆเป็นคนที่กล้าแสดงออก แล้วก็ชอบทำ activity มากๆ เวลาใครถาม ก็เลยจะตอบตลอดเลยว่าแบบอยากเรียนคณะนิเทศ เพราะว่าเหมือนไม่ชอบวิทยาศาสตร์มากๆนะคะ แล้วก็เลขก็ทำได้แต่ว่าถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากจะทำ ก็เลยไปออกแนวสายศิลปะมากกว่า แต่ว่าพอโตขึ้นก็ได้เรียนวิชาเลือกมากขึ้น แล้วก็ที่โรงเรียนฟิวเขาจะมีคลาสแบบสอนที่เกี่ยวกับด้าน business โดยเฉพาะเลย พอเรียนเรียนไปอ่ะฟิวรู้สึกว่า marketing อ่ะคือสิ่งที่ฟิวสนใจที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราเรียนแล้วเราเข้าใจที่สุดละกัน จนมาเจอ Com Arts จริงๆฟิวก็เข้าใจว่า เอ้ย หรือว่ามันจะเหมือนนิเทศภาคไทยหรือเปล่าที่แบบสายการแสดงสายแบบหนังสายอะไรอย่างนี้จ๋าๆเลย คือฟิวก็ชอบด้านนั้น แต่ว่าถ้าจะไป way นั้นเลยก็อาจจะยังแบบเริ่ม research เกี่ยวกับ Com Art มากขึ้นว่าเป็นคณะนี้สอนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนได้รู้ว่าเออเขาเน้นไปทางด้านการจัดการการสื่อสารมากกว่าแบบ performing art แต่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับ goal ของฟิวในอนาคตที่อยากจะทำแบบแบรนด์เป็นของตัวเองสักแบรนด์หนึ่งหรือว่าแบบจะทำธุรกิจต่อยอดที่เป็นของตัวเองอะไรเงี้ย สร้างแบบ successful business ขึ้นมารู้สึกว่าคณะนี้เป็นคณะที่ตอบโจทย์มากๆค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึงที่ทำให้ฟิวแบบเลือกคณะนี้เลยก็คือแบบด้าน activities นะคะคือเขามีกิจกรรมให้เลือกเยอะมากๆ ตั้งแต่เข้ามาก็จะมีแบบ first meet ของจุฬาแล้วก็จะมีพวกปิดปิ้วสามวันนะคะ เป็นการรับน้องอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าใครอยากจะทำละครนิเทศอะไรเงี้ยก็คือจะทำได้ตลอด แล้วพี่ๆทุกคนก็คือ support มากๆ ให้ปีหนึ่งแบบเข้าไปช่วยงานด้านละครนิเทศหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนเขาอยากให้พวกเราได้เรียนรู้งานตั้งแต่ปีหนึ่งเลย เผื่อว่า อนาคตไปเราอาจจะชอบ เราจะได้แบบรู้ตัว แล้วก็เอาไปต่อยอดในสิ่งที่เราอยากจะทำในอนาคตได้ค่ะ ส่วนการเตรียมตัวล่วงหน้าสำหรับ portfolio กับ interview สำคัญมาก ๆ นะคะ จริงๆ คะแนน เอส เอ ที อะเวลาแบบ weight เป็น percentage ขึ้นมา มันอาจจะดูแบบมากกว่า มันอาจจะดูสำคัญกว่า แต่ว่าสำหรับฟิลแล้วฟิลรู้สึกว่า portfolio กับ interview เป็นตัวตัดสินได้เลยว่าเราจะติดหรือไม่ติด เพราะว่ารุ่นฟิลอะก็จะมีคนที่คะแนนได้สูง แต่ว่าคือ port อาจจะไม่ตรงโจทย์กับที่คณะต้องการ หรือว่าแบบตอบ interview อาจจะยังเราอาจจะแบบไม่เป็นตัวเองกับอาจารย์เลยอะไรเงี้ยทำให้อาจารย์เหมือนไม่ไม่รู้ว่าเราเป็นคนยังไง เรารู้จักคณะเขาแค่ไหนฟิลรู้สึกว่าการทำ portfolio กับ interview อะมันเป็นเหมือน proof ได้เลยว่าแบบเออเรารู้นะว่าเขาสอนอะไรแล้วเราก็สนใจในสิ่งนี้จริง ๆ แต่ว่าคะแนน เอส เอ ที ก็สำคัญเหมือนกันนะคะกับ ไอ เอลส์ ก็ไป boost boost ให้ได้ประมาณหนึ่งให้เรารู้สึกว่ามั่นใจ แล้วก็ไปสู้ต่อกับ portfolio กับ interview ที่ดีก็คือติดแน่นอนค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าแบบเออแบบ port เรามันอาจจะดีไม่เท่าคนอื่น หรือว่าแบบเราอาจจะไม่เล่นใหญ่เท่าเขาเราอาจจะไม่เลิศเท่าเขาแบบให้โฟกัสที่ตัวเองว่าสิ่งที่เรามีเราจะทำยังไงให้มันให้มันดีขึ้นได้ให้มันโดดเด่นขึ้นได้ผ่านทางการเขียนของเราหรือว่าว่าการแบบเล่าเรื่องของเราทำยังไงให้กรรมการเขารู้สึกแบบประทับใจกับสิ่งที่เรามีได้ ให้เขารู้ให้ได้นะคะว่าเรารู้ว่าคณะเขาสอนอะไรอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ อันนี้ฟิลรู้จักกับพี่สาวคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อพี่นาย ช่วงที่พี่นายสอบเข้ามหาลัยพี่นายจะมี ไอ จี ของพี่สร้อยพี่สอนอยู่ใน story บ่อยมากๆ ลองกดเข้าไปเช็คดูว่า <laughs> พวกเขาคือใครอะไรเงี้ยแบบทำไมแบบถึงอยู่ใน story พี่นายบ่อยจังก็เลยกดเข้าไปดู แล้วก็เห็นว่าพี่ๆเหมือนสอนคลาส interview สอน portfolio เหมือนเป็น consult ด้านเข้ามหาลัยอะไรพวกนี้ค่ะฟิลก็เลยแบบเลื่อนๆ feed เข้าไปดูแล้วโพสต์ของพี่ๆคือเด็กติดมหาลัยเยอะมากๆ แล้วพอถึงถึงตาฟิลก็เลยเหมือนมีชิปอยู่แล้วในสมองว่าเออมีพี่สร้อยพี่สอนนะ มี ไอ จี นี้อยู่นะ มี Kru Soi Easy Eng อยู่นะ ก็เลยแบบกดเข้าไปแล้วก็ทักไปหาพี่ๆเลย แล้วก็ติว portfolio กับ interview กับพี่ๆเป็นเวลา น่าจะครึ่งปีหรือมากกว่านั้นได้เลยค่ะสำหรับ tips ในการทำ port ให้สอบติดนะคะ อย่างแรกเลยคือรู้สึกว่าสำคัญที่สุดคือการแบบให้กรรมการเขาแบบเห็นความเป็นตัวเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ห้ามขาดเลยก็คือการรู้จักคณะให้ดีที่สุด เหมือนพอเรารู้จักตัวเองแล้วก็รู้จักคณะเราจะรู้แล้วว่าสิ่งที่เรา present ออกมาผ่าน portfolio เนี่ยในไม่กี่วิที่อาจารย์เขาเลื่อนผ่าน ต้องทำให้เขารู้ได้ว่าเราเป็นยังไง แล้วเรารู้จักคณะนี้ดีแค่ไหน เขียนยังไงก็ได้ให้แบบกรรมการเขารู้ว่าเรารู้ว่าคณะเนี้ยเขาสอนอะไร แล้วก็เรารู้ด้วยว่าสิ่งที่เราทำไปอะเกี่ยวข้องกับคณะนี้ยังไง อันนี้คือสิ่งที่ฟิลรู้สึกว่าสำคัญที่สุดก็เป็นทิปเล็กๆนะคะ บรรยากาศการเรียน interview ก็คือ interview จะเรียนกับพี่สร้อยพี่สอนทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็มีพี่เอเข้ามาช่วยด้วย แล้วคลาสเนี่ยจะเป็นคลาสออนไลน์ แต่ว่าเราจะไม่ได้เรียนแบบหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว เราจะกลายไปเรียนแบบเป็นคลาสแบบรวมหลาย ๆ คนเลยนะคะสำหรับคนที่ลงคลาสนี้ก็คือจะมาเรียนในคลาสนี้ด้วยกันหมดเลย ตอนแรกก่อนที่จะเรียนคือกังวลมาก เพราะว่าตั้งแต่เรียนพี่สร้อยพี่สอนมายังไม่เคยเรียนรวมคนอื่นเลย ไม่เคยเห็นหน้าใครเลยแบบไม่รู้จักใครเลย แต่พอ ได้เรียนไปแล้วอุ้ยมันชิลกับที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่ๆ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ open minded มากๆ แล้วเขาก็ nice มากๆ แบบใจดีมาก ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยแบบเวลาพูดอะไรไปผิดอะไรไปคือ เขาจะไม่ judge แล้วก็เพื่อนๆในคลาสทุกคนก็คือแบบน่ารักมาก มันดีตรงที่เราได้รู้ perspective ของแต่ละคน แล้วก็เหมือนเราจะได้รับความเห็นรับไอเดียใหม่ๆ มากขึ้นที่บางทีเราอาจจะไม่ได้คิดแต่ว่าเพื่อนคิดได้ เราก็จะสามารถที่จะหยิบไอเดียของเพื่อนมา แล้วก็แบบมา develop ให้มันเป็นตัวเองมากขึ้นในการตอบคำถามใน mock interview หรือว่าใน interview จริงค่ะ พัฒนาการในช่วงแรกของฟิลตอน mock เนี่ยจำได้เลยว่าทำได้แย่มาก แล้วก็รู้สึกแบบจะร้องไห้ แบบหลัง interview เสร็จคือพี่สอนเขาก็จะแนะนำมาในสิ่งที่ฟิลควรจะต้องแก้ไขในการแบบก่อนที่จะเตรียมตัวไป interview จริงใช่ไหมคะ แล้วแบบจำได้เลยว่าตอน mock คือเราตื่นเต้นมาก แล้วก็เหมือน fix ไว้ในหัวเลยว่าแบบถ้าโดนคำถามนี้ต้องตอบอย่างนี้อย่างนี้ จนทำให้ตอนไป interview แบบไป mock interview จริง ๆ เราแบบช็อตไมค์เรารู้สึกเอ้ยเราลืมสคริปต์เราแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบพอโดนคำถามที่เราคิดว่าอาจจะออกพอโดนคำถามนั้นจริงๆ แล้วก็แบบลืมคำตอบไปเลยเพราะด้วยความตื่นเต้นของเรา เทคนิคที่ใช้ในการเตรียมตัวเพื่อที่จะแบบให้แก้ไขปัญหานี้ก็คือ เราไม่จำเป็นที่จะต้องจำคำตอบทุกๆคำตอบนะคะ เพราะมันแบบ impossible นิดนึงเนาะที่เราจะไปนั่งจำคำตอบแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าอาจารย์เขาจะถามอะไรเราจริงๆ เพราะงั้นแบบสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราจะต้องเข้าใจตัวเองก่อน แล้วก็เข้าใจในไอเดียของเราเข้าใจในความคิดของเราว่ากับคำถามนี้เราคิดเห็นอย่างนี้นะ มันจะได้มีความ flow มากขึ้น เพราะอาจารย์เขาก็จะดูออกเนาะแบบเออแบบเราอาจจะจำมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีมันทำให้ความแบบ natural ของเรามันหายไปใน interview จริง ๆ ค่ะ วันเข้า boot camp คือวันนั้นแบบปลุกไฟฟิลมาก รู้สึกแบบโหมี passion มากแบบรู้สึกว่าต้องติดแล้วแบบอยากจะติด อยากจะแบบขึ้นไปนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็เป็นคนพูดให้น้องๆได้ฟังใน boot camp ก็คือแบบคนเยอะมากๆตอนแรกก็คิดว่าจะเก่งนะคะ แต่ว่าการที่แบบพอเขาแบ่งตามคณะแล้วแบบคนนี้อยากเข้าคณะนี้คนนี้อยากเข้าคณะนี้แล้วเราเหมือนได้คุยกันกับคนที่อยากจะเข้าคณะเดียวกันที่อยากจะมี passion เดียวกันกับเรา เหมือนได้แบบพูดคุยมากกว่าว่าแบบผ่านอะไรมาบ้างทำ port เป็นยังไงบ้างทำ port แนวไหนบ้าง มันก็เหมือนการให้กำลังใจกันนิดนึงแล้วก็ make friend ได้ดีมากๆก่อนที่จะเข้าไปคณะด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับการที่ได้ฟังพี่ๆ The Idol เขามาพูด คือทำให้เรารู้สึกแบบอยากที่จะอยากยิ่งเข้าเข้าไปใหญ่เพราะพอรู้สึกว่าถ้าได้เข้าไปแล้วแบบเราจะได้ไปเจอสิ่งที่เขาเจอนะ activity ที่แบบที่มหาลัยให้ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตตามที่เราเหนื่อยมาเพื่อสิ่งนี้อะไรเงี้ย อีกอย่างหนึ่งที่ฟิลประทับใจก็คืออาหารอร่อยมาก อาหารที่ boot camp อร่อยมากเลี้ยงดีมากค่ะ แล้วก็ให้ของแถมอะไรมาเยอะเต็มไปหมดแบบมีปากกา มีคุกกี้ มีแล้วก็ได้ข้าวกล่อง ซึ่งอร่อยทุกอย่างเลย มีน้ำให้ฟรี น้องควรไปนะคะ แล้วก็พี่สร้อยพี่สอนตัวจริงสวยมากนะคะน้องๆอย่าลืมไปเจอกันนะคะ ความของฟิลก็คือแบบจากปกติไม่ใช่คนกดดันตัวเองหรืออะไร แต่ว่าพอมายิ่งยื่นไปแค่ สาม คณะด้วยแล้วเหมือนแบบ CommArts เป็นสิ่งที่เราอยากเข้าที่สุดอะไรเงี้ยมันเลยยิ่งแบบกดดันว่าถ้าเราไม่ติดทั้ง สาม คณะเลยล่ะแบบมหาลัยอื่นก็ไม่ได้ยื่นเรายื่นแบบแค่นี้อีก สอง อันก็คือไม่มั่นใจเลยนะคะเพราะเหมือนอีก สอง อันคือเราแบบเราเหมือนมุ่ง CommArts ก็เลยไม่ได้เตรียมตัวเยอะขนาดนั้นสิ่งที่ฟิลทำบ่อยมากๆก็คือโทรคุยกับเพื่อนแล้วก็ไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยบ่อยมากๆมันเหมือนทำให้เราแบบลืมช่วงเวลาเครียดๆของเราไปได้สักพักใหญ่ๆเลยตอนที่อยู่อยู่กับแบบเพื่อนอะไรเงี้ยยิ่งก่อนสอบสัมภาษณ์ใช่ไหมฟิลก็คือจะเตรียมตัวให้ดีพยายาม ดูโน้ตของตัวเองอะค่ะ เหมือนแบบคำถามอะไรที่ฟิวได้จากพี่สอนฟิวก็จะเอามาโน้ตไว้ แล้วก็คิดคำตอบใหม่ให้ดีกว่าเดิม แล้วก็ลองพูดกับตัวเองลองพูดกับตัวเองบ่อยๆ จนทำให้เรารู้สึกแบบโอเคเรามั่นใจมากขึ้น แล้วก็มาดู port ของตัวเองด้วยว่าเราเข้าใจ port ของเราดีหรือยัง ถ้าเข้าใจแล้วฟิวก็จะพักเลยก่อนสอบก่อนหนึ่งวันก็คือฟิวไม่ทำอะไรเลย เพราะว่าฟิวรู้สึกว่าถ้ายิ่งมาทบทวนแบบยิ่งก่อนโหแบบอาจจะชั่วโมงก่อน interview อะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เรายิ่งเครียด ยิ่งรู้สึกว่าอ้าวถ้าเราเจอคำถามนี้เราจะตอบว่าอะไรดี มันกลายมันกลายเป็นว่าเราจะลืมทุกอย่างนะคะเพราะงั้นแบบก่อน interview วันที่เราจะ interview ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ให้ปล่อยใจให้สบายๆตั้งสติให้ดีที่สุด เวลาอาจารย์ถามอะไรจะได้แบบนึกถึงคำตอบที่เราเคยฝึกซ้อมมาได้ แล้วก็ตอบได้แบบ flow ให้ได้มากที่สุด ก็สำหรับวันสอบจริงใช่ไหมคะ ฟิลยื่นไป สาม คณะ ฟิลก็โดน CommArts ก่อนเลย ก็ได้สอบเวลา สิบโมงยี่สิบเจ็ด เป็นช่วงเช้า เหมือนพี่เขาจะโทรมาบอกว่าเออเวลาตามนี้ตามนี้ แล้วก็เข้าไป interview เป็นออนไลน์ทั้งหมด แล้วด้วยความที่แบบ interview มัน interview ที่บ้านนะคะ มันก็เลยเหมือนจะ relax ขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเหมือนเราก็แบบอยู่ในสถานที่ที่เราอยู่ทุกวัน เราไม่รู้สึกแบบกดดันขณะที่เราไปนั่งแบบ face to face กับอาจารย์เนาะ ก่อนเข้าซูมคือกดดันมากๆ เพราะว่าแบบความกลัวทุกอย่างมันกลับมาอีกแล้วแบบเออแบบสิ่งที่เราฝึกซ้อมมาเป็นเวลาแบบครึ่งปีอะมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงภายในวันนี้อะไรเงี้ย พอเข้าไปในซูมปุ๊บแบบทุกอย่างดีกว่าที่คิดมากๆ อาจารย์ฟิลโชคดีด้วยแหละที่ได้อาจารย์ไทยสองคนเลยแล้วค่อนข้างใจดี ก็คือเหมือนอาจารย์ไม่ได้ถามคำถามยาก แล้วก็เหมือนถามคำถามที่ทำให้เราแบบรู้สึก relax มากขึ้น เหมือนถามว่าแบบเออวันนี้มีอะไรดีเกี่ยวกับวันนี้บ้าง เขาก็เหมือนเริ่มเข้าเรื่อง port ของเรา ส่วนใหญ่ที่ฟิลโดนจะเน้นเกี่ยวกับ port หมดเลยค่ะ เป็นงานแบบใน port ที่ทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีคำถามเสริมนิดหน่อย แต่เราก็ตอบตามความเข้าใจแล้วก็ตามที่เราฝึกซ้อมมา ซึ่งคำถามค่อนข้างตรงกับที่ mock กับที่สอนเอาไว้ แล้วก็คำถามค่อนข้างตรงกับที่คิดว่าจะออกด้วยค่ะ พอ interview เสร็จจำได้เลยแบบโทรไปหารีบโทรหาเพื่อนเลยแล้วก็รีบแบบวิ่งหาแม่ในบ้านเลยว่าอูมันดีมากรู้สึก happy มาก รู้สึกว่าแบบเออทำได้ดีกว่าที่คิด แล้วก็ทำได้ดีกว่าตอน mock มากๆ ส่วนตอนวันประกาศผลสอบนะคะ ตอนประกาศผลสอบอะฟิลมีซ้อมบาส คือ CommArts อะเขาประกาศตอนเย็น แล้วก็ตอนนั้นคือเพื่อนฟิลเขาติดกันไปหมดแล้ว แบบเพื่อนมีคนนึงเรียน ไอ เอส อี ก็คือแบบบอกบอกตั้งนานแล้วในเว็บ แล้วก็มีคนนึงเรียน BAScii คือบอกตอนเที่ยง แล้วก็มีคนนึงเรียน L L ก็คือบอกไปแล้วเหมือนกัน ส่วนฟิลคือของฟิลยังไม่บอกเลยแบบเครียดว่าโอ๊ยแบบมันเหมือนถ้าเราไม่ติดอยู่คนเดียวล่ะแล้วมันมันแบบตอนนั้นคือเป็นความรู้สึกที่แย่มาก ตอนเย็นก็คือต้องไปซ้อมบาสที่โรงเรียน CommArts น่าจะประกาศประมาณสี่โมงมั้งคะถ้าจำไม่ผิดแล้วฟิลมีซ้อมตอนบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น แล้วตอนสี่โมงก็คือโค้ชเบรกพอดี แล้วเหมือนเพื่อนก็เลยแบบบอกว่าแบบไปเช็คเลยตอนนี้คิดว่าออกแล้วออกแล้วแน่ๆไม่อยากที่จะเช็คตอนนั้นเพราะว่าทุกคนในทีมบาสอยู่ตรงนั้น แล้วถ้าฟิลไม่ติดมันก็แบบกลัวว่าจะร้องไห้ต่อหน้าทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วให้มันจบจบตรงนี้ก็เลยเปิดนะคะ เปิดแบบเปิดเมลมา แล้วตกใจมากตอนแรก เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ไม่เหมือนที่เราคิดเอาไว้ว่ามันต้องขึ้นมาคำแรกว่า congratulation อ่ะ มันไม่ใช่เป็นแบบ dear Dear something อะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าคือคือแบบก็ตั้งสติแล้วก็แบบใจเย็นก่อนใจเย็น ตอนแรกใจแป้วไปแล้วว่าไม่ติดเหรอวะเขาจะบอกเฉยๆหรือเปล่า see you in the next round คือเราไม่อยากไปเจอเขาแล้วนึกออกปะแล้วก็เลยแบบใจเย็นใจเย็นอ่านใหม่อ่านใหม่ค่อยๆอ่าน แล้วพออ่านมันก็ขึ้นว่าแบบ we are delighted to say โอเคแบบกรี๊ดเลย ติดแล้วแบบดีใจมาก มันก็คือช็อกแบบช็อกเลย แล้วก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงแบบหันไปหาเพื่อนแล้วบอกว่าแบบติดแล้วนะ แต่ในใจคือดีใจมาก มันก็ยังแอบงงอะทุกคนนึกออกปะนี่ติดแล้วหรอแบบเราติดแล้วจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันยังเหมือนยังไม่อยากเชื่อ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการมาตลอดทั้งปีนั้นแล้วมันแบบเกิดขึ้นจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่แบบ happy มากๆก็อยากฝากถึงพี่สร้อยพี่สอนนิดนึงนะคะ ก็แบบอยากขอบคุณพี่ๆอีกรอบจริงๆฟิลเขียนไปให้พี่ๆยาวมากๆแล้วในไลน์แล้วก็แบบคือพอเจอต่อหน้าก็แบบพูดอะไรกับพี่ๆอีกหลายอย่างมากๆ แต่ว่าพี่เอด้วยอยากขอบคุณพี่เอด้วยนะคะแบบขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆที่แบบทำให้ฟิลแบบได้ใส่ชุดนี้ถ้าไม่เจอพี่ๆฟิลคงน่าจะแบบยังหลงทางอยู่ ไม่รู้ว่าแบบ port คำถามนี้เขาหมายความว่าไงแบบโจทย์นี้เขาต้องการจะหมายความว่าไงหรือว่า port เราต้องใส่อะไรบ้าง interview ต้องพูดอะไรบ้างคือ ถ้าไม่เจอพี่ๆฟิลจะทำ process พวกนี้ไม่ได้เลย ขอบคุณพี่ๆ มากๆ ที่แบบทำให้แบบปลุก passion ในตัวฟิลมากๆ แล้วก็ทำให้ฟิลแบบติดคณะที่ฟิลอยากจะติดมาโดยตลอด ไม่คิดว่าตัวเองจะติดเหมือนกัน แต่ว่ามาเจอพี่ๆก็คือแบบ boost energy ให้ฟิลแล้วก็ boost ความมั่นใจให้ฟิลมากๆ ขอบคุณนะคะ รักพี่สร้อยพี่สอนพี่เอมากๆนะคะ ขอบคุณที่แบบเลี้ยงฟิลเหมือนน้องสาวคนหนึ่งขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวจะเข้า CommArts หรือจะเข้าคณะอินเตอร์หรือคณะอะไรก็ตามนะคะ ก็อยากให้แบบสู้ๆนะคะ เข้าใจว่าแบบบางทีเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเสียกำลังใจรู้สึก burn out หรืออะไรก็ตาม แต่ว่าก็อยากให้รู้ไว้ว่าแบบต้องอดทนอดทนอีกนิดเดียว แล้วก็สิ่งที่เราได้มาเราจะรู้สึกภูมิใจมากๆในภายหลัง ถ้าเครียดหรือว่าถ้ารู้สึกหมด passion อะไรก็พักไว้ก่อน พักไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยหาอะไรก็ตามที่เราชอบ แล้วก็ค่อยกลับมาทำอีกรอบ ก็สำหรับคนที่แบบอาจจะเครียดมากไม่มีที่ระบายจริงๆก็ทักหาพี่สร้อยพี่สอนได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่ๆก็เจอเด็กที่เป็นเหมือนเรามาทุกๆปีเนาะแล้วเขาก็ให้ emotional support ได้ดีมากๆ หรือว่าจะทักหาเพื่อนทักหาคนในครอบครัว ถ้าเครียดมากๆก็ลองแบบระบายให้ใครสักคนฟังบ้าง เราจะได้รู้สึกแบบสบายใจขึ้นเนาะหรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับคณะก็ถามพี่สร้อยพี่สอนได้เลยนะคะ หรือว่ารุ่นพี่ที่ติดไปแล้วอาจจะทักหาพี่อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็สู้ๆนะคะ พี่ก็มีช่วงเวลาที่แบบรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนกันว่าเราจะทำได้ไหม แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะทุกคน ถ้าเรายังไม่มั่นใจในตัวเองแบบกรรมการจะมั่นใจในตัวเราได้ยังไงถูกไหมเพราะงั้นแบบก็ขอให้ทุกคนแบบมั่นใจฮึบมั่นใจในตัวเองมากๆ แล้วก็โชว์สิ่งนี้ไปให้กรรมการได้เห็นให้ทุกคนได้เห็นว่าเราก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าใครแบบอาจจะยังสงสัยบางจุดอยู่ หรือว่าอยากรู้แนวทางคำถาม interview ที่พี่ได้ก็ทักมาใน ไอ จี ก็ได้นะคะ ไอ จี คือ F E W N U T T H A Y A นะคะ ทักมาได้ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับข่าวดีตอนวันประกาศผลนะคะ เราเจอทุกคนที่ปิ๊ปปิ้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าติดจุฬาแล้วอย่าลืมมาบ้านแจ๋วนะคะ บ๊ายบาย